สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 เป็นวันที่ 4 วันนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษประจำปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 5 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 5,793 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นใช้กระบวนการวิจัยและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนจนเกิดนวัตกรรมการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนต้นแบบอาทิชุมชนต้นแบบหมู่บ้านปลาบู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอิฐก่อสร้างเพื่อชุมชนศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชศูนย์ศิลปกรรมอีสานเป็นต้น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้ร่วมมือกับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในหลายรูปแบบอาทิน้อมนำโครงการพระราชดำริสู่ท้องถิ่นศรีสะเกษโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาโครงการสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจโดยส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการให้มีศักยภาพเพื่อการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:09 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อสค.อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี 2560 ซึ่งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกร่วมกับกรมปศุสัตว์และองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดใต้ร่มพระบารมี 55 ปีฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กสืบสานโคนมอาชีพพระราชทานด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมแก่ประสบกนิกร นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนนโยบายส่งเสริมการเลี้ยงโคนมและรณรงค์การบริโภคนมตลอดจนแสดงความก้าวหน้าของวิทยาการด้านการเลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมโคนมของประเทศเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องในวงการอุตสาหกรรมโคนมได้พบปะแลกเปลี่ยนทัศนคติรวมทั้งเผยแพร่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ภายในงานมีการแสดงนิทรรศการของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีผลงานวิจัยด้านการเลี้ยงโคนมซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินงานส่งเสริมการเลี้ยงโคนมควบคู่กับงานวิชาการโดยร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศพัฒนาศักยภาพทางพันธุกรรมโคนมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประเทศภูฏานที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินโครงการเลี้ยงโคนมสำหรับเยาวชนยุคใหม่และการเลี้ยงโคนมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตลอดจนช่วยเสริมสร้างศักยภาพและการทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้งยังมีรายได้ระหว่างเรียนจากการเป็นมัคคุเทศก์น้อยฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 18:03 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงานตลาดนัดการศึกษาและวัฒนธรรมสวิสซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าสวิสในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยหอการค้าสวิสไทยและชุมชนชาวสวิสในประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมทั้งเพื่อฉลองครบรอบ 70 ปีการก่อตั้งสมาคมนักเรียนเก่าสวิสในพระอุปถัมภ์ตลอดจนเพื่อระดมทุนการศึกษาเพื่อมอบให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้มีโอกาสศึกษาต่อในสายวิชาชีพและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทที่จะแสดงพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งประทับอยู่ณเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงอบรมเลี้ยงดูพระราชโอรสและพระราชธิดาอย่างเรียบง่ายรวมทั้งนิทรรศการพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงได้ทรงตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรมที่ผลิตอาหารหล่อเลี้ยงทุกชีวิตของคนในประเทศมาอย่างยาวนานจึงพระราชทานแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการส่งเสริมการศึกษาและการออกร้ายจำหน่ายสินค้าด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Style Thailand Championship 2017 ระดับประเทศ วันนี้เวลา 19:10 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยัง MCC Hall The Mall บางกะปิในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Style Thailand Championship 2017 ระดับประเทศซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสนองพระดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีรวมทั้งให้เยาวชนมีสังคมได้รับประสบการณ์ที่ดีและเห็นคุณค่าของตนเองซึ่งจะเป็นภูมิต้านทานทางด้านจิตใจในการดำเนินชีวิตตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสสานฝันและแสดงพลังในรูปแบบการเต้นที่ชื่นชอบ นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ความสามัคคีความมุ่งมั่นทุ่มเทสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรวมทั้งฝึกทักษะทางสังคมเช่นการมีมนุษยสัมพันธ์การทำงานเป็นทีมเป็นต้นโดยมี 236 ทีมจากทั่วประเทศจำนวน 3,357 คนเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งทีมชนะเลิศรุ่นจูเนียร์ได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตรุ่น Pre-Teenage ได้แก่โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อยจากจังหวัดเชียงใหม่ และรุ่น Teenage ได้แก่ทีมไซออนแดนซ์ครูจากจังหวัดชลบุรี โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสกับเยาวชนและทีมที่เข้าแข่งขันตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธนบุรีประจำปีการศึกษา 2558 ถึง 2559 วันนี้เวลา 15:19 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่อาคารอเนกประสงค์และบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธนบุรีเขตหนองแขมในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2558 ถึง 2559 จำนวน 1,857 คน และประธานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 1 คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าท่านทั้งหลายแม้จะสำเร็จการศึกษาต่างสาขาวิชาและมีอาชีพการงานที่ไม่เหมือนกันแต่ก็เชื่อว่าต่างย่อมปรารถนาความสำเร็จก้าวหน้าในชีวิตและหน้าที่การงานด้วยกันทุกคนการที่ท่านจะก้าวถึงความสำเร็จสมหวังดังกล่าวได้นั้นนอกจากจะต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการอันได้แก่หลักวิชาเชิงทฤษฎีต่างๆที่ศึกษาอบรมมาแล้วท่านยังต้องมีคุณธรรมจริยธรรมสนับสนุนส่งเสริมอีกด้วยเพราะคุณธรรมจริยธรรมคือข้อประพฤติปฏิบัติดีงามหากมีอยู่ในบุคคลใดจะช่วยคุ้มครองรักษาบุคคลนั้นให้คิดดีทำดีและสามารถใช้วิชาความรู้ในทางที่ถูกที่เจริญได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นบัณฑิตทุกท่านซึ่งต่างก็มีความรู้ทางวิชาการเป็นพื้นฐานอยู่แล้วจึงชอบที่จะฝึกฝนอบรมตนเองให้มีจิตสำนึกตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมแต่ละคนจะได้ถึงพร้อมด้วยทั้งวิชาความรู้และคุณงามความดีอันจะเป็นปัจจัยช่วยเกื้อหนุนการดำเนินชีวิตการประกอบกิจการงานทั้งปวงให้สำเร็จก้าวหน้าได้ตามที่มุ่งหวังปรารถนาบังเกิดเป็นประโยชน์สุขความเจริญมั่นคงแก่ตนเองสังคมตลอดถึงประเทศชาติอย่างแท้จริงและยั่งยืนต่อไป
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 10:31 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน10 รูปที่สวดพระพุทธมนต์ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่นิมนต์มาจากวัดคฤหบดี โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระสหายโรงเรียนจิตรลดานิสิตเก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์รุ่น 23 วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามสถาบันฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรด้านปิโตรเลียมชมรมรวมพลคนน้ำมันชมรมวิทยาการพลังงานคณะ1และคณะ2คณะนักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ 17 และภริยา รวมทั้งบริษัทนอร์เทิร์นกอล์ฟประเทศไทยจำกัด ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ และการบำเพ็ญกุศลสวดมาติกาถวายพระบรมศพเวลา 14:30 น.พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บริษัทเทอร์มินอลวันจำกัด
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมและมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กระบี่และตรัง วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยณที่ว่าการอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมทั้งไปเยี่ยมครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรทั้งนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมฉับพลันส่งผลกระทบแก่ราษฎรในพื้นที่ 8 อำเภอ 42 ตำบล ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 41,263 ครัวเรือนซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอจังหวัดรวมทั้งกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือราษฎรปัจจุบันสถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ จากนั้นองคมนตรีได้นำถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดกระบี่ณโรงเรียนห้วยน้ำแก้วอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่จำนวน500ชุดพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยจำนวน2รายและได้เชิญพระกระแสพระราชดำรัสที่ทรงห่วงใยประชาชนในพื้นที่ประสบภัยและขอให้ประชาชนทุกคนมีกำลังใจในการต่อสู้กับภัยพิบัติต่างๆรวมทั้งขอให้ข้าราชการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำแนวทางการแก้ไขปัญหาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมให้มากที่สุดสร้างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อราษฎร ในตอนบ่ายองคมนตรีได้นำถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยณโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดตรังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรพร้อมกับมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทและสมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยจำนวน 3 ราย โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญกระแสพระราชดำรัสที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมพระราชทานกำลังใจให้ราษฎรต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สำหรับอำเภอเมืองตรังมีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน 15 ตำบล 101 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน 4,843 ครัวเรือนปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลหนองตรุดและหมู่ที่ 6 ตำบลบางรัก จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณเจกรัตนาตั้งตระกูลและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ